ฟันธงถูกใจ แอดไลน์แอดสิงห์สนามคอบอลโตจริง ร่วมทีมไปด้วยกัน แอดไลน์ S S I N G S A N A M ศึกพรีเมียร์ลีกมันเดย์ไนท์คู่สุดท้ายประจำสัปดาห์แรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับวูล์ฟแฮมป์ตันครับ ความพร้อมในเกมนี้เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมยังไม่สามารถใช้งานราสมุสฮอยลุนกองหน้าคนใหม่ได้เนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บ เช่นเดียวกับค็อบบี้ไมนู ดีนเฮนเดอร์สัน ไทเรลล์มาเลเซีย ทอมฮีตัน และอามัดดิยาโลครับ ส่วนการจัดทัพคาดว่าเทนฮากจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยที่อังเดโอนาน่าเฝ้าเสา แนวรับมีลิซันโดมาติเนสกับลาฟาเอลวาลาและลุกชอเป็นหลักกลางใช้กาเซมิโล บรูโน่เฟรนันเดส และเมสันเมาส์ปั้นเกมครับสามแนวรุกวางอันโตนีจาดอนซานโช และมาคัสเลดฟอร์ด โดยมีอเลฮันโดกานาโชเป็นตัวสอดแทรกวูล์ฟแฮมป์ตันมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือจากคูเลนโลเปเตกีเป็นแกรี่โอนิลครับ สภาพทีมค่อนข้างพร้อม คาดว่าโอนิลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยที่มาเทอุสคุนยา น่าจะฟิตพอที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าครับพร้อมกับมีปาโบซาราเบีย และดาเนียลโปเดน ขนาบข้างในพื้นที่ริมเส้นขวาซ้ายตามลำดับ ขณะที่ในแดนกลางเป็นหน้าที่ของมาเทอุสนูเนส มาริโอเลมินา และชูอัลโกเมส คอยเดินเกม ความน่าจะเป็นแมนยูไนเต็ดประเดิมนัดแรกเล่นในบ้านต้องเปิดเกมรุกใส่เต็มสูบ วูฟคงต้องรอตั้งรับใช้ตัวจี๊ดข้างหน้าคอยโต้กลับสาย แต่แนวรับหมาป่ายังดูหลวมๆ หากแมนยูไม่ใช้โอกาสเปลือง โอกาสชนะสดใสและจะยิงถึงสามเม็ดด้วย ฟันธงถูกใจ แอดไลน์แอดสิงห์สนามคอบอลโตจริง ร่วมทีมไปด้วยกัน แอดไลน์ S S I N G S A N A M